แต่ที่ผมไม่เข้าใจเลยอย่างที่มีบางท่านในทำเนียบรัฐบาลออกมาบอกว่าอ๋อรัฐบาลเนี่ยวางแผนกันเรื่องเกี่ยวกับการเนี่ยจะดูแลเศรษฐกิจแต่ยังไม่เปิดเผย ผมไม่เข้าใจจริงๆคือวันนี้เนี่ยนะถ้าหากสมมติคุณวางแผนจริงๆนะว่ามีนโยบายที่จะไม่ใช่เพียงแค่กู้เงินมาแล้วก็ประเภททำเงินคนละครึ่งประคองไปเรื่อยๆแล้วหวังว่าเศรษฐกิจจะมาดีขึ้นนะนะถ้าคุณมีแผนอะไรที่มันสามารถที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยจริงพูดออกมาเถอะพูดมาทุกคนจะได้รู้ว่าเราจะเดินไปยังไงแล้วพูดมาจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นทุกคนมีความหวัง
อืม อืมอืม อืม
แต่วันนี้คุณบอกว่าคุณมีแผนแล้วแต่คุณไม่พูด เฮ้ย นายกรัฐมนตรีทำอะไรรัฐมนตรีคลังทำอะไรรัฐมนตรีพาณิชย์ทำอะไรอยู่รัฐมนตรีเกษตรทำอะไรอยู่ทั้งหมดเรื่องปุ๋ยแพงต่างๆที่คุณปลื้มพูดเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม
ก่อนหน้านี้มันมีบางประเทศพอเจอสงครามสงครามรัสเซียยูเครนปั๊บวิ่งไปเจรจารัสเซียเลยเตรียมที่แบบจะนำเข้าปุ๋ยนี่เป็นต้นอะไรอย่างนี้อ่ะอันนั้น
อืมอืม อืมอืมซึ่งซึ่งเราก็เรายังมีช่องทางพูดคุยกับรัสเซียรู้เรื่องนะ
ใช่
เราเรายังเป็นมิตรกับเขานะ
ใช่
ใช่คือเรายังคุยกับเขารู้เรื่อง
เออแต่เราก็ไม่เห็น action อะไรต่างๆเหล่านี้
เราไม่มี action ถูกต้องคือคือเหมือนกับว่าเรารักษาความเป็นกลางเรื่องรัสเซียยูเครน
อืมอืม
แต่ว่าผมไม่เห็นว่าเราได้อะไรจากรัสเซีย
อืม
เท่าที่เราควรจะได้
ครับ
ถ้าเรารักษาความเป็นกลางขนาดนี้เนี่ยนะฮะรักษาจนคนในประเทศด่าด้วยซ้ำไปที่บอกว่าเฮ้ยทำไมเป็นกลางขนาดนี้ซึ่งสำหรับผมมันก็ดีแล้วที่เป็นกลางเนี่ยแต่คุณจะต้องได้
อืม อืม
อย่างเรื่องปุ๋ยน่าสนใจคุณจะต้องได้บางสิ่งบางอย่างจากรัสเซียดิ
อืม
ไม่ใช่เป็นกลางแล้วไม่ได้อะไรไง
อืม
อันนี้รัฐบาลนี้ถนัดนะฮะเป็นกลางแบบไม่ได้อะไรเนี่ยนะ คุยกับจีนเนี่ยสดิบดีไหมฮะ
ครับ
เรือดำน้ำได้มา อ้าวแล้วเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยผมเพิ่งรู้
อืมอืม
เครื่องยนต์เรือดำน้ำคืออ่าโอเคกลับมาที่บอกเรื่องนิดนึงคืองั้นเราต้องหาทางแก้ปัญหาแต่ละเรื่องพวกนี้
ใช่
อ่า
คือผมคิดว่าเรื่องปุ๋ยเนี่ยก็ต้องหาทางแก้ปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องไปเจรจารัสเซียหรือเปล่าเท่านั้นเรื่องอื่นๆด้วยว่าจะทำยังไงที่จะดูขั้นตอนในแง่ของเรื่องทำให้
โอเค อืมอืม
supply chain ของเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันทำให้ไปถึงชาวนาเนี่ยมีโอกาสที่ชาวนาจะได้ต้นทุนที่ถูกลงกว่านี้เพราะว่าต้องไปวิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ
อือฮึ แต่ว่ามัน เดี๋ยวนะผมถามนิดนึง ตกลงแล้วเนี่ยเรามีเรามีไหมประเภท การแนวคิดซึ่งจะให้สัมปทานบริษัทเอกชนเนี่ย ผลิตปุ๋ยแบบระดับมหาศาลให้เราเป็นประเทศส่งออกปุ๋ยแบบแคนาดาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไปอ่านงานวิจัยนะแล้วมันก็บอกชัดเจนนะฮะว่าไอ้โพแทชเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยใต้ดินเนี่ยเราขุดขึ้นมาได้เยอะเลย
ใช่
ตรงนั้นมันควรจะเป็นสิ่งที่ทำไหมหรือ
อืม
หรือหรือหรือแก้ปัญหาปุ๋ยแพงได้โดยที่ไม่ต้องทำ ไม่ต้องผลิตเอง
อืม
หรือมันต้องผลิตเองอะหมอเลี้ยผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้อง explore ไหมมัน
ใช่
อ่า
ผมว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ ไอ้สิบปีก่อนเคยตั้งบริษัทปุ๋ยแห่งชาติ
อืม อ่าฮะ
ทำเรื่องนี้เหมือนกันแต่พอทำไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ต้องกลับไปดูว่ามันมีปัญหาอะไรแต่ว่ามันมันก็เจ๊งไป
โอเค อ่าอ่า
คือมันคงมีปัญหาเรื่องการจัดการแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสส่วนหนึ่งแต่เรื่องเหมือนโปแทสที่คุณปลื้มพูดเนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนกันใหม่
โอเคโอเค อืม อืม
ว่าตกลงแล้วเนี่ยทรัพยากรที่อยู่ในดินของเราเนี่ยจะทำยังไงในที่มันมีวิธีการหรือไม่ที่ทำให้เกิดการดูแลสิ่งแวดล้อมได้นะฮะที่เราก็สามารถใช้ทรัพยากรนี้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
ประเทศอื่นเขาทำยังไงต้องไปเรียนรู้
ก็ก็แคนาดาไงก็ผมไปนั่งอ่านดูคือแคนาดาปรากฏว่าเขาส่งออกโพแทสอันดับที่หนึ่ง
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลก
อืม
แล้ว ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมบอกว่ารัสเซียทำคนก็จะบอกว่ารัสเซียเขาไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาก็คงดูแหละแต่แคนาดาเขาก็มีเทคโนโลยีซึ่งใช้ซึ่ง
ใช่
สามารถผลิตได้อย่างค่อนข้างสะอาด
ใช่ ใช่
เราเราทำได้ไหมอ่านี่ต้อง
เราทำได้ไหม
เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะหมอเลียบ มันสมบูรณ์นะฮะในความในความที่ทุกคนเนี่ยเดือดร้อน
อืม
ผมแค่นั่งคิดนะ ก่อนหน้านี้ขึ้นรถแท็กซี่ก็จะบ่นกับแท็กซี่ ว่าตอนนี้เรียกแท็กซี่เนี่ยไม่ค่อยมีเลย
อืม
แล้วคนขับแท็กซี่ก็บอกว่าก็มีเยอะซึ่งเขาเลิกขับไป
ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีลูกค้า
อืม
แล้วก็กลับบ้าน
อืม
กลับบ้านไปทำนา คำว่ากลับบ้านไปทำนาเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันยังกลับไปทำนาได้
ใช่
จู่ๆตอนนี้กลับบ้านไปทำนาเพราะมีโควิดมันเป็นเรื่องซึ่งผมเล่าแบบตลกแต่ว่ามันไม่ตลกนะ
ขมขื่น
มันขมขื่นเพราะว่าคุณกลับไปบ้านทำนา คุณปลูกนะฮะในสิ่งที่พอถึงเวลาขายคุณก็ถูกกดราคาอยู่ดี
ใช่
นะเรื่องข้าวเรื่องอะไร
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้พอคุณจะปลูกข้าว
เออ
คุณไปซื้อปุ๋ย
เออ
คุณจะปลูกอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องมีปุ๋ย โอ้คุณจะทำออร์แกนิกโอ้โหสุดยอดมันไม่ไหวอ่าคุณต้องมีปุ๋ย คุณไปซื้อปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยนะฮะแพงมหาศาล
อืม ใช่
จากสถานการณ์รัสเซียบุกยูเครน
ใช่
แล้วก็เกิดมาผมก็เพิ่งทราบจริงๆผมทราบมานานแล้วแต่ว่าผมต้องใช้วาทกรรมอย่างนั้น
<laughs>
ว่าประเทศไทยไม่มีปัญญาผลิตปุ๋ยเองเพราะว่า เรานำเข้าปุ๋ยฮะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วผมไปอ่านงานวิจัย เขียนออกมาอีกว่าโอ้จริงๆแล้วเรามีอันเนี้ย โพแทช
อืม
โพแทชเนี่ยเอาทำเอาทำปุ๋ยโพแทสเซียมได้
อืม
แต่เราไม่ทำ
อืม
เราไม่ทำเพราะว่าเรากลัวผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนู่นนี่โอเค เรานำเข้าปุ๋ย
อืม
รัสเซียแคนาดาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อปุ๋ย
ใช่
แล้วปุ๋ยมันแพงเพราะว่ารัสเซียบุกยูเครน
ใช่ อืม
คว่ำบาตรก็โดน
อืม
เกษตรกรไม่มีเงิน <laughs> เกษตรกรไม่มีเงินซื้อปุ๋ยฮะหลังจากที่ ตกงานจากกรุงเทพเนี่ยที่ถูก lay off เนี่ยเพราะว่าล็อกดาวน์ มันสวยไหมหมอเลียบนี่นี่มันมันเป็นเรื่อง
ไม่สวย
story ที่ มันเห็นมันเห็นเป็นลำดับขั้นของในวิกฤตในรอบนี้นะ
ใช่ครับ
ที่ที่ที่น่าเห็นใจมากมาก